มาเดินชมเปลือกหอยกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยงามมากเนาะค่ะ เปลือกหอยหาดจอมเทียนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ขาวๆ เต็มเลยค่ะ คลื่นซัดเข้ามาเนาะค่ะเนาะ โอ้โห คลื่นคือแฮงแท้ล่ะ ยายมาใหม่ๆ บ่แฮง เริ่มแฮงแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เราไปหาชมธรรมชาติกัน ยายชอบเปลือกหอยนะคะ ยายว่าจะสวยขาวงามเนาะค่ะ โอ้ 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 มาเข้ามาสูงนี่ค่ะ นี่ค่ะ ขาวผ่านการขัดสีจากธรรมชาติ เอ้า ตรงนี้มีฮูเนาะค่ะ สงสัยสิมีปูลุ่มบ่น้อ นี่อยู่ในนี่ค่ะ เพิ่นขุดหลายฮูอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปลือกหอย เปลือกหอยทางพัทยานี่สิมีสีเดียวเนาะค่ะ มีสีขาวเป็นหลัก แต่ไอ้ยายไปทางจันทน์ทางระยองนั่นสิมีสีชมพู หลากหลายสีเนาะค่ะ ทางนี้คือมีแต่เปลือกหอยสีขาวเนาะค่ะ แต่ขาวใสเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เล่นกันเนาะ เพิ่นเฮ็ดเล่นกัน น่าจะตั้งแต่กลางคืนแล้วเนาะค่ะ มาชมเปลือกหอยกัน โอ้ เดี๋ยวยายก็หยิบขึ้นมา มันงามงามพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ งาม นี่อีกเนาะค่ะเนาะ ใสปิ๊งเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ความงามของเปลือกหอย ธรรมชาติเนาะ ขัดสีโดยทรายนี่แหละค่ะ ทรายสะอาดสะอาด ทรายซัดไปซัดมาสีก็เลยสวยงามจั่งซี้เนาะค่ะ นู่นน่ะค่ะ เต็มชายหาดเนาะค่ะเนาะ พามาชมเปลือกหอย